ให้เช่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร สะดวกครบครันมากๆ ที่จอดรถก็แสนจะกว้างกว้าง สามารถขับรถล้อมรอบอาคารได้สบายๆเลยค่ะ ไฟฟ้า สาม เฟส รองรับทุกการใช้งาน เหมาะกับโรงงานขนาดเล็ก คลังสินค้า หรือธุรกิจหลากหลายรูปแบบ มาพร้อมกับสำนักงานพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร แอร์ สอง ตัว บรรจุคนได้ สิบถึงสิบห้า คนเลยจ้า ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น เป็นทำเลที่ดีเข้าออกกรุงเทพได้สะดวก พี่ๆท่านไหนมองหาทำเลอ่อนนุชลาดกระบังสุวรรณภูมิต้องที่นี่แล้วล่ะค่ะ ตัวอาคารออกแบบมาเป็นอย่างดี รองรับน้ำหนักได้ถึง สอง ตันต่อตารางเมตรเลยทีเดียว ด้านหลังมาพร้อมกับบ้านพักขนาดเล็ก และห้องน้ำส่วนตัวไม่ต้องแชร์กับใครให้ยุ่งยาก ด้านหลังก็ยังมีที่ดินตรงนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ พื้นที่ใหญ่มาก เก้าสิบเก้า ตารางเมตร รั้วสามารถทุบรวมกันได้เลย หากท่านใดสนใจติดต่อได้เลย ขอให้ Unionhome ได้เป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ของคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ